Bonjour à tous สวัสดีคะ่ะทุกคน Comment ม a va สวา p è หวังว่าคุณจะ e z bien สบายดีไหมคะแพรหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเวลาดึกและแพรอยากจะพูดว่าบงส o ว r มากเลยแต่ว่ามันเป็นคลิปที่อัดเอาไว้นะคะแพรก็เลยอยากให้คนที่มาดูเนี่ยอาจจะดูตอนกลางวัน,วนตอนเช้าก็จะได้เป็น b โบนูสไปนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน40แพรเพิ่งสอนเสร็จตอนห้าทุ่มกว่านะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังซึ่งเรื่องที่แพลวจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเป็นนิทานก่อนนอนเป็นลิงก์ที่แพลวไ,ได้แปะลิงก์เอาไว้ในเพจให้ไปอ่านกันเองในวันนี้เนี่ยแพลวก็เลยอยากจะอ่านให้ฟังสัก1บท1น h a งชาปนะคะก็มีแค่2หน้าเองซึ่งเรามาลองฟังกันดูถ้ามันสนุกก็ไปอ่านต่อกันเองนะคะเพราะว่าเขาใช้ศัพท์ง่ายถ้าไม่รู้คำศัพท์ก็เปิด Di ิ t i o n a r y เอาฝึกอ่าน อะเรามาเริ่มกันเลยละกันนะคะ Herry Potter อ่านแบบฝรั่งเศสนะคะนี่เป็น version f r a n ç a i s e ไม่ใช่ version ที่ไม่ใช่เวอร์ชันแบบแปลแต่เขาคนเขียนเนี่ยบอกว่าเป็นสรุปเขาเขียนขึ้นมาใหม่นะคะดังนั้นมันก็เลยเไม่ได้มีรายละเอียดอะไร Le survivant แปลว่าผู้รอดชีวิตนะคะบทแรกชื่อว่า Le s u r vivant เรามาดูกันว่าผู้รอดชีวิตคือใครคนที่อ่านเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะก็จะรู้อยู่แล้วแพลวไม่ได้เป็นแฟนขนาดนั้นแต่แพลวก็ดูหนังแต่ไม่ได้อ่านนะคะดังนั้นถ้ามีอ่านชื่อผิดไปต้องขออภัยด้วยและอยากจะบอกว่าในเรื่องนี้เนี่ยชื่อเฉพาะคนฝรั่งเศสก็จะไปอ่านเป็นแบบฝรั่งเศสนะคะเพราะแพลวไปเช็คมาจากใน YouTube ว่าเวลาคนมารีวิวเรื่อง Harry Potter เนี่ยเขาอ่านชื่อ,อยังไงก็จะอ่านแบบเป็นอ f r a n อ a i s มาดูกันเริ่มแรกนะคะ l a f a m i l l e ก็เป็นครอบครัว l a f a m i l l e dursley เพราะว่าตัว e อีกรมันออกเสียง e นะคะ dursley v. v v ก็คือใช้ชีวิตนะคะมาจาก verb v v v r e เวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าใครทำอะไรเราก็ต้องรู้ก่อนอ l า la f a m i l l e dursley เนี่ยเขาทำอะไร v i v r e จำเป็นต้องรู้ verb infinitive ทุกครั้งที่อ่านนะคะจะได้แปลออกเวลาเราจะไปหา Dictionary เนี่ยเราเราพิมพ์ตัวนี้ไปเลยมันก็ไม่มีนะคะต้องออรู้หน้าตาดั้งเดิมของมันหรือ verb infinitive ก่อนนะคะถึงจะแปลความหมายได้พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างทำไม t e a ทองกินมองทองกินมองแปลว่าเอออย่างเงียบเงียบเป็น Ad ดแวร์นะคะเอ่อ Tr แท้ท้อง l ินองแบบอยู่กันอย่างเงียบเงียบมากเลยดอง a famille d a r s l e y ในครอบครัวของ a r s l e y เนี่ยนะมันมีใครบ้าง i l i a เขาว่า i l i a แปลว่ามันมีมี Vernon v e r n o n d a r s l e y อ่าชื่อ Vernon d ง r s l e y แล้วเขาก็ใส่วิกืูลแล้วก็บอกว่าเป็นใครเป็นอังนอมอ่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ โกโกคือตัวอ้วนนะคะแต่ถ้ากองคือตัวสูงอันนี้ตัวอ้วนโกตัวอ้วนเลยเอและที่ซึ่งคีกีในที่นี้เนี่ยมันเป็นโพนองเคอร์เลทีฟที่ขยายเขียังขยายตัวแว็กนองอยู่นะคะที่ซึ่งมีออ้นกรองเด u มูสตาชที่มีมูสตมูสตาชก็คือหนวดนะที่มีหนวดแบบเบอร์เทอร์เลยหนวดใหญ่มากกรองเดต่อมา i l ลยาซา a ์ฟามอิลยาซมมันมีใครด้วยซาฟามก็คือภรรยาของเขาภรรยาของแวรนงนั่นเองนะคะที่ชื่อว่าเ e t u ูเนียเปตจูเนียเดอร์ส e ีคีเขาก็ขยายที่ซึ่งทำไมที่ซึ่งผมบางมากเลยนะคะเอ l บ n ล e ดก็คือผมสีทองเอทร s ค u r ริอ s สค u r ริอ s สแปลว่า ช่างแบบอยากรู้อยากเห็นถ้าในภาษาชาวบ้านก็คือสอดรู้สอดเห็นนั่นเองนะคะใช้มันเป็น adjective ที่ขยายคำนามเพศหญิงนะคะแต่ถ้ามันเป็น adjective เพศชายละ่ะจาก curious เป็น c u r i e u x c u r i ตัวนี้นะคะถ้าเป็นคำนามเพศชายมันขยายคำนามเพศชายก็จะเป็น c u r i e u x เ l ลลาด้ค่ะมันจริงๆมันควรจะต้องอ่านแบบเป็นนิทานใช่ไหมแต่ว่าอันนี้แพลแปลให้ฟังด้วยนะคะ Elle adore r อ g a r d e ดีหล่อนชื่นชอบที่จะทำไมดูเ e อร์ d ดี s เซวอร์ซังเซวอร์ซังก็คือเพื่อนบ้านของหล่อนนะคะปาลฟูเน็ตปาลฟ n เน r ตแปลว่าผ่านทางหน้าต่าง แบบแอบดูแบบเอ้ยดูนิดนึงบ้านนั้นทำอะไรกันวะอะไร่าเงี้ยชอบชื่นชอบเลยนะเขาใช้คาว่า a d o r e แว a a d o r e คือชื่นชอบนะคะ b แบบ a c a d o r e ชื่นชอบที่จะแบบดูเพื่อนบ้านจากทางหน้าต่างซึ่งเป็นนิสัยของ curious นะคะสอดรู้สอดเห็นนั่นเองถ้าเป็นความหมายบวกเนี่ยแปลว่าคนที่ อยากรู้อยากเห็นในด้านดีก็แปลในด้านดีก็ได้แต่ในที่นี้มันเป็นความหมายลบนะคะก็แปลว่าสอดรู้สอดเห็นอ่ะคราวนี้เขาบอกว่า v e r n o e et p t u ูเถ้าเราจะผ่านแวกเนี่ยเราจะต้องแทนที่ให้ได้ก่อนว่า v e r n o กับ p e t u n i a พวกอะไรพวกเขาเทียบเท่ากับเป็น In term e s นะคะอ่ะอินบล r เรียล่ะดังนั้นเวลาผ่านแวกก็ต้องผ่นแวกให้เหมือนกับ In เติม S หรือ i n น l u ูนั่นเอง v e r n o e et p é t u n i ียอ t เ n b bébé ทั้งสองคนนี้ตัวพ่อกับตัวแม่เนี่ยมีลูกคนหนึ่งอ่าแล้วเขาก็ขยายความการมีการใส่เดรพวงแบบนี้เนี่ยเป็นการขยายความที่อยู่ข้างหน้านะคะ,ะเด็กคนนี้เป็นอ n p e ุต t ิอ petit, petit garçon เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ซึ่งชื่อว่า Qui s a p p u l l e y d u ต l e y ถ้าใครดูหนังก็จะรู้ว่า ็ตัวไม่เล็กนะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นอัมเบเบตอนนั้นยังเป็นอัมเบเบอยู่เยังเป็นทารกอยู่นะคะเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่ชื่อว่าดัตเลต่อมาเขาบอกว่า Une อิน e ี่เ c h o s e étrange ก็มีคือค่ำคืนอยู่ค่ำคืนหนึ่งนะคะมีสิ่งประหลาดเนี่ยเกิดขึ้น s u r a s s ัส devant หน้าอะไร Devant leur maison หน้าบ้านของพวกเขาอั nom grand m m m ิ n ส e p p a r ปร ก็มีผู้ชายตัวสูงแล้วก็ผอมเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้น apparet มาจากแอป apparet apparet App แปลว่าการปรากฏตัวนะคะ secheve u x ผมของเขาเนี่ย isabac isabac แปลว่าเคราเมื่อกี้ mustache แปลว่าหนวดแต่คราวนี้ bac แปลว่าเครานะคะผมของเขาและเคราของเขาเนี่ยเป็นสีขาว blanche r è งเทลงยาวมากทั้งผมแล้วก็ทั้งครานะคะเทลงบ r อก une แ a p ปวิโอเลตเขาสวมใสเ่เสื้อคลุมนะคะกับก็คือเสื้อคลุมวิโอเลตสีม่วงเอเดลูเ t ตส์ et des lunettes et lun แปลว่าแว่นตานะคะอ n d e m i l u ม e ล n นออนเ u n e มลนก็คือะจ์ครึ่งเซียวอ่ะก็คือแบบแว่นตาที่แบบมีแค่ครึ่งเซียวเองไม่ใช่เต็มเต็มดวงไม่เต็มเต็มตา เซตตอมะผู้ชายคนนี้เนี่ยสเปลลชื่อว่าอัลอัลบสอบไม่รู้เขาอ่านอัลบัสหรือเปล่าอัลบนะัสน่าควรจะต้องอ่านอัลบัสนะแต่ว่าเขาชอบอ่านเป็นฝรั่งเศสไงตอนที่พลวฟังรีวิวหนังเนี่ยพลวฟังแค่ครอบครัวดัสลีย์แต่ไม่ได้ฟังครอบครอบครัวอื่น <c oughs> อ่ะอ่านเป็นอัลบัสเดอะด็อกไปแล้วกันอัลบัสเดอะด็อกค่ะ อีล่ะพอพูดถึงอินก็คือยังเป็นอบัสดับเบิลออยู่นะคะสัตว์ตาจารย์ใช่ไหมอินซัสัวเขานั่งอากุตี้ดังชาเขานั่งข้างๆกับแมวตัวหนึ่งทุตาคูทุตาคูแปลว่าทันใดนั่นเองโลชาดิสปาเร t แมวก็ได้ดิสปาเรเมื่อกี้นี้อัปปาเรแปลว่าปรากฏตัวเขานี่ดิสปาเรก็แปลว่าหายไปนะคะมาจากแว็กดิสปาเรตจู่ๆแมวก็หายไป อาซา l ลัสก็คือที่ของแมวตัวเมื่อกี้เนี่ยซาบล a สอิลยอินฟาร์มันมีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือหายไปแต่กลายเป็นมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเอลป็อกชื่ออินกับเวตหล่อนเนี่ยสวมใส่เสื้อคลุมสีเขียว et เอเดลูเน็ตแกเรแล้วก็ใส่แว่นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแว่นสี่เหลี่ยม a แ ses cheveux sont attachés ผมของหล่อนเนี่ยทำไมทรงแตตาเช่อัตตาเช่แปลว่าการทำให้มันแนบให้มันสนิทก็คือมัดรวบตึงเลยนะคะเซ t ตฟาร์มผู้หญิงคนนี้สเปลล e ชื่อว่ามิเนวามาคอนาเกลชื่อมิเนวามาคอนาเกลนั่นเอง e อ l เด e m a มอ e เหล่อนก็ได้ถามถามใครก็คือถามศาสตราจารย์อลบัสดับเบิลดอร์นั่นเองนะคะอลอสเซฟเวอร์อืมงั้นมันจริงไหมอ่ะ ว o าเด m o r t a า u é l วลิลี่และเจมส์ปอเตอร์ว่าเดโม่หลอดว่าเดโม่ฮะได้ฆ่า tué มาจากแวร์ทิ้วที่แปลว่าฆ่าลิลี่และเจมส์ปอเตอร์สัตว์าจารย์ก็ตอบว่าวิสิ t e รีบเลยใช่แล้วล่ะมันมันโหดร้ายมันเร็วร้ายมากเลยเรปงดับเบิลดอ r ์ตัวนี้เรปงมาจากแวร์เรปงเถอแปลว่าตอบนะคะเอ๊ะทำไมแวร์มันอยู่ ทำไมแวกมันถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วซูเจมันอยู่ข้างหลังล่ามันไม่ได้เป็นคำถามซะหน่อยในเรื่องของวรรณกรรมและวรรณคดีต่างๆนะคะเวลามีบทสนทนาแบบนี้ผู้เขียนจะเขียนให้แวกเนี่ยคำกริยานะคะมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ประธานไปตบท้ายด้านหลังเพื่อความสวยงามของประโยค ภาษาอังกฤษก็เช่นกันอันนี้อาจารย์ที่มหลาลัยบอกมานะคะซึ่งเ,เราก็สังเกตดูเออใช่จริงด้วยมันจะชอบแบบไม่เอา double เรียบงก์ไม่มีก็จะเป็น v e r ก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วย sujet คือประธานเอเล t i t แ a รี่แล้วแฮร์รี่น้อยล่ะอ่ะเขาก็แบบอ่าพ่อแม่โดนฆ่าไปใช่ไหมส่วนแฮร r y ี่น้อยล่ะเขอ่ะมาพยายามจะฆ่าแต่ไม่สำเร็จ วอ d ด m o n มอร์ก็พยายามมันคือแว๊อะไรแว๊ก S C E t d e แล้วตามด้วยแว๊นะคะพยายามที่จะเลอในที่นี้ก็คือเอาปิเชีรีแฮร์รี่น้อยนั่นเองพยายามจะฆ่าเขาอยู่แหละเมอินน a บารีซีแต่เขาฆ่าไม่สำเร็จเขาทำไม่สำเร็จนะคะแว๊กเรยุสิเอร์เรยุสิเอร์แออิลาดิสปร์แล้วหลังจากนั้น ในที่นี้ก็คือหลอดวอดมอลนั่นเองก็หายไปก็มาจาก disparate เมื่อกี้นี้นะคะแปลว่าหายไปเ e Vivant Vivant ก็คือยังคงมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะมาจาก vivere e ที่แปลว่าอาศัยอยู่ใช้ชีวิตในที่นี้นะคะแปลว่ายังคงมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะสตราจารย์ก็ตอว่า w i oui, i n a า u n น c c กาทริส e e เ e นะคะตรงนี้ Ne ตามด้วย แล้วก็ตามด้วยเคิรแปลว่าเพียงเท่านั้นอ๋อเขายังอยู่นะแฮร์รี่นี่ยังมีชีวิตอยู่เขามีเพียงแค่อิน i ิกาทริสแปลว่ารอยแผลเป็นเท่านั้นอ่าสตราจารย์มาร์โกนากัน again, ก็ถามต่อว่า i n m e n o แล้วตอนนี้ล่ะ i il va rester ici เขาก็คือแฮร์รี่น้อยเนี่ยเอ่อจะอยู่ที่นี่อาศัยอยู่ที่เคส e ตแปลว่าพักอยู่ stay นั่นเอง She's o สโซ e n เคล t e n t e อยู่ที่บ้านของลุงของเขาแล้วก็ป้าของเขา je leur laisse une lettre เดี๋ยวผมตอนแรกแพล,ลแปลว่าอะไรชั้นเ,เดี๋ยวผมจะทิ้งอะไรทิ้งจดหมายให้พวกเขา l e s s ซ่แกน c ก u ูส์ h o ร์ quelqu'un ทิ้งอะไรให้กับใครนะคะดังนั้นรูปประโยคตรงนี้เนี่ยมันเลอในที่นี้เลยเป็นกำรองนะคะทิ้งจดหมายให้กับคุณลุงคุณป้านั่นเอง อ่ะเลอกในที่นี้ก็คือสงนงเคลือเอสตองมันอาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอ่านตามที่แ,ลแปลเนี่ยมันจะแปลรู้เรื่องเพราะว่าถ้าไม่ไงั้นเดี๋ยวมันจะมีเลิกมีลยมีเลลาเต็มไปหมดนะคะกำตรงกำลองมาเต็มไปหมดดังนั้นเราก็ต้องรู้อ่านไปต้องพยายามคิดตามไปว่าเขากำลังพูดถึงใครพูดถึงใครอยู่ถ้าตัวละครเยอะมาเรื่อยอย่างเช่นไปอ่านอะไรนะ เกมออฟ o n e นอย่างเงี้ยเป็นเวอร์ชันฝรั่งเศสโอ้โหตัวละครโหเยอะมากนะคะเราก็ต้องแยกให้ออกว่าเขากำลังพูดถึงใครทำอะไรนะคะเพราะเขาจะมีการแทนที่ด้วย Les p ิ o o ค s s u j e t ตลอดละ l l u i e x p l i q u e ลิก t t อ u งทุกกอง sera plus grand. พลูกอพวกเขาในที่นี้ก็ยังพูดถึงลุงกับป้านะคะศาสตราจารย์เอ่อดับเบิลดอก็บอกว่าพวกเขาเนี่ย จะอธิบายอันนี้มันเป็น Le f u t u r s i m p l e ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะจะอธิบายให้ใครลุยก็คือแฮร์รี่น้อยเนี่ย e x p l i q u e l q u e h e s e à quelqu'un ก็คืออธิบายอะไรให้กับใครทุกทุกทุกอย่างคุณลุงคุณป้าเขาเนี่ยจะอธิบายทุกๆอย่างให้กับแฮร์รี่น้อยฟังทุกๆอย่างเลยกองจิลเมื่อตอนที่เขาแฮร์รี่เนี่ย sera มาจากแวบแออยู่ใน ตองฟิวเจอร์สัมเลนะคะตองฟิวเจอร์สัมเลคือจะใช้แอ็กตีทีฟเนี่ยต้องใช้คู่กับแว็บเอทนะคะอินซึ่งจะเพิ่มองเอ่อกองเมื่อมันตามด้วยสระนะคะมันจะออกเสียงเป็นตัวเตเชื่อมเสียงเป็นตัวเตเราจะไม่กองอินเป็นกองจิ่หรือกองเตลถ้าเป็นเอลกองทิลกองเตลกองเี่สกูแบบนี้กองตินเซรางจะเพิ่กอง เดี๋ยวให้อยู่กับลุงป้าไปก่อนพอ,อโตขึ้นนะคะเดี๋ยวลุงป้าก็จะอธิบายทุกอย่างให้เขาฟังอัสซมโมอนละณเวลานั้นอิ่นเนนอคอมโมโต้เนนอมก็คือใหญ่มากเลยเป็น adjective ขยายโมโตเป็นคำนามเพศหญิงนะคะแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ณเวลานะั้นนั่นเองมีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่คันหนึ่ง descend, descend, เดสซองเดสซองมาจากแวกเดสซองดที่แปลว่าลงมา อันนี้มาจากเดอเดซองเดอมาจากลงมาจากแล้วดูเนี่ยมันมาจากบุพบ,บทเดอตามด้วยคำนำหน้าคำนามเลอนะคะเดอกับเลอชนกันเป็นจูลงมาจากไหนเซียนลท้องฟ้านะคะโอ้ทันใดนั้นเองมันไม่มันไม่ได้บอกว่าทันใดนั้นเองอาซูโมโมละ่นะณตอนนั้นเองลอมกีเดซูเอติมอสผู้ชายนะคะเป็นการเจาะจงแล้วว่าผู้ชายที่ กำลังจะพูดถึงคนนี้ k e d e s u เดูเนี่ย,ยก็คืออยู่ด้านบนด้านบนอะไรบนมอเตอร์ไซค์นั่นเองผู้ชายที่ซึ่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ย e i t h Moss ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่อิแ e ล้วแล้วเขากำลังเป็นการขยายความนะคะว่าเขามีรูปร่างลักษณะยังไงอิ e la de longs cheveux n o i r ค่ะเขามี ผมที่ยาวนะคะผมที่ยาวนี้เป็นนงคำนามอยู่นี่ยาวแล้วก็เป็นสีดําด้วยเอ๊ะทำไมมันเป็นเดอล่ะมันแปลว่าจากหรือเปล่าเปล่านะคะมันเป็นคำนำหน้าคำนามเดนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เดตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์แล้วมี Ajective นำหน้ามันนะคะ Ajective นำหน้าคำนามแล้วเป็นพหูจน์ด้วยเนี่ยให้ตัดเดเป็นเดอทันทีปกติแล้ว Ajective ของภาษาฝรั่งเศสนะคะจะอยู่ด้านหลังคำนามแต่คราวนี้ถ้า Adjective ไปอยู่ข้างหน้าคำนามอ่าแล้วมันเป็นพระหุพ์ด้วยให้เปลี่ยนจากเดเปเดทันทีอ่าผู้ชายคนนี้เขามีอะไรมีผมยาวและสีดำนะคะเออินบแล้วก็มีครา i g a c h ชมีคราวที่ซึ่ง g กชเชนะคะแปลว่าซ่อนคราวที่ซึ่งซ่อนอะไรตุซโ visage ที่ซึ่งซ่อนใบหน้าเขาหมดเลยคือเขาแบบปกคลุมหมดเลยนะคะดองเซบราในแขนของเขาเนี่ยอ้อมแขนของเขานะคะอินเจียงเจียงมาจากแ t e n i r ที่แปลว่าถือเขาถืออะไร Une Une couverture คาว่า couverture ปกติแล้วมันจะแปลว่าผ้าหม่มแต่ในที่นี้นะคะถือสิ่งที่ห่อหุ้มนะคะ Dans ดอง u e l l e o o r un bébé bé, ก็ได้มีเด็กนะคะในผ้าห่มนั้นเนี่ยมีเด็กนอนอยู่ข้างใน Dans ดองล e l กนก็คือมาจาก la couverture นั่นเองเด็กนอนอยู่ในผ้าห่มนั้นต่อมาต e s ิเบียงป s เซอะ r ริตแฮนั่นเอง d e m o n d e d ดอ b ด e d o r ค่ะอ่าแว็กอยู่ตรงนี้อีกแล้วใช่ไหมแล้วก็ Sujet อยู่ตรงนี้อ่าทุกๆอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไหม,มก็คือทุกอย่างโอเคไหมนะคะมันแปลว่าทุกอย่างโอเคไหม Do ุส s เพี bien passé, กคริตะ h ฮก r i ตก็ตอบว่า we i oui, il s e s t o dormi อ่าใช่โอเคเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาแฮร์รี่เนี่ย in s e s t o dormi ก็คือยังหลับอยู่นะคะเออดับ d o ิ d et m ค c o n a ม l l se penche et อินโว่หน e ่ง t ี t ิ t เต e ดีซิอูเฟิร์มมี่ซาจารย์ดับบลดอแล้วก็ m ม็ o ก a นากิเนี่ยได้เหลือบดูจริงๆเขา่าเซอร์ปองเช่ oh, ché, มันเหมือนแบบได้ได้เหมือนแบบเชงเชงเงือเข้าไปดูนะคะอ่าสองคนเนี้ยได้เชงเงือดูและพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นมาจากแวบบวกเมื่อกี้นี้มาจากแวบเซอร์ปองเช่พวกเขาก็ได้เห็นินึปีติดเตทหัวเล็กๆด e ซิอ u เฟ e ร์ม s ี ตาที่ได้ปิดลงอยู่ des cheveux noirs ่ผมสีดำา une cicatrice sur le front แล้วก็มีแผลเป็นบนหน้าผาก en forme d'éclair เป็นรูปอะไร en forme เป็นรูป éclair ก็คือ,อ,อสายฟ้านะคะ i n dépose le petit Harry devant la porte พวกเขาก็ได้วาง dépose แปลว่าได้วางลงไปนะคะได้วางแฮรรี่น้อยเนี่ยไว้หน้าประตูบ้าน n n s e r r d d n s s s m m i n u u n l l t t t r e เขาในที่นี้ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์และแซกแปลว่าการบีบให้แน่นนะคะบีบอะไรอยู่ในมือบีบจดหมายนะคะในมือเขาแน่นเลย Bonne บ n c ช h a อารีม r วม m u r ขา u m u เบิ r ดอก u r m u r e ก็คือเหมือนพูดแบบพึมพำโชคดีนะแฮร์รี่จบแล้วอ่าอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะหนึ่งบท ก็จริงๆแพลวก็อ่านถึงบทที่แบบเขามีให้นะคะดูบทที่9สนุกนะคะคือถ้าเกิดอ่านเองอ่ะเออมันมันมันจะสนุกนะคะแต่นี้แพลวมาแปลทีละแบบทีละประโยค2ประโยคเพราะว่าอยากให้รู้แพลวอยากจะเหมือนไกด์ไลน์วิธีการอ่านนะคะก็คือต้องอ่านต้องรู้อะไรก่อนต้องรู้หน้าที่ของคําด้วยว่าใครทําอะไรอันเนี้ยไอ้คนงงตัวเนี้ยมันแทนที่คํานามตัวไหนถ้าเกิดเราแทนที่ไม่ถูกอ่านไปคือ ใครอะลุยเลอเลออินอินกำลังพูดถึงใครอยู่หรืออินพลูเรียนคือใครแอนนะคะดังนั้นมันจะต้องออรู้หน้าที่ของคำไปด้วยการอ่านฝึกอ,อ่านเนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้ศัพท์เยอะคำศัพท์เราจะพรั่งพรูมากนะคะแล้วก็ เมื่ออ่านได้เราก็จะเขียนได้มันมาคู่กันเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปอ่านต่อกันได้นะคะเป็นลิงก์ที่แพลวแปะเอาไว้ก่อนหน้าเดี๋ยวแพลวจะแปะลงไปในใต้คลิปนี้ด้วยค่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด, like, กด share, แชร์แพลวด้วยถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วตีหนึ่งแล้วนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอุควาสวัสดีค่ะ